สวัสดีครับ สถานการณ์ความตึงเครียดบริเวณชายแดนเนี่ยนะครับ พอเราได้ยินข่าวเราก็มักจะนึกถึงภาพของทหาร อาวุธ การเผชิญหน้ากัน แต่เคยสงสัยไหมครับว่า จริง ๆ แล้วต้นตอของเรื่องราวทั้งหมด มันอาจจะซ่อนอยู่ในที่ที่เราคาดไม่ถึง อย่างเช่น ในหนังสือประวัติศาสตร์ หนังสือที่หล่อหลอมความคิดของผู้คนของทั้งสองชาติ มาหลายชั่วอายุคนครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่จุดปะทุของเรื่องนี้เลยดีกว่า สถานการณ์มันร้อนระอุขึ้นมาทันทีเลยนะครับ เมื่อทางฝั่งผู้นำของกัมพูชาออกมาแถลงการณ์กล่าวหาว่าฝ่ายไทยเนี่ยเป็นผู้รุกราน เป็นฝ่ายที่เปิดฉากโจมตีก่อน โดยที่ไม่มีเหตุผลสมควร แต่แน่นอนครับว่าเรื่องนี้มันไม่ได้มีด้านเดียว ทันทีที่ข่าวออกไป ทางกองทัพไทยก็ออกมาตอบโต้ทันควันเลยครับ โดยยืนยันว่าข้อมูลที่ออกมามันบิดเบือนความจริงนะ ความจริงก็คือกัมพูชาต่างหากที่เป็นฝ่ายเริ่มความขัดแย้งก่อน ส่วนที่ไทยทำไปเนี่ยเป็นแค่การใช้สิทธิป้องกันตัวเองเท่านั้น เรื่องมันไม่ได้จบแค่นั้นนะครับ ความตึงเครียดมันพุ่งสูงขึ้นไปอีก เมื่อมีรายงานข่าวออกมาว่า ทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยเขามีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยมาก อย่างเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง PHL-03 ซึ่งโอ้โห พิสัยยิงของมันเนี่ยครอบคลุมเข้ามาถึง 16 จังหวัดของประเทศไทยเลยนะครับ เรื่องนี้มันเลยแสดงให้เห็นชัดเจนเลยว่า นี่มันไม่ใช่แค่การกระทบกระทั่งกันเล็ก ๆ น้อยๆ ตามแนวชายแดนอีกต่อไปแล้ว นี่แหละครับ มันเลยกลายเป็นสถานการณ์คลาสสิกที่ต่างฝ่ายต่างก็ชี้หน้ากันว่า เธอเริ่มก่อนสองประเทศกำลังยืนอยู่บนเส้นแบ่งที่เปราะบางมากๆ โดยที่แต่ละฝ่ายก็มีเรื่องเล่าในมุมของตัวเอง ซึ่งเป็นเรื่องเล่าที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยครับ สิ่งนี้แหละครับที่ทำให้เราต้องถอยกลับมาหนึ่งก้าวแล้วก็ตั้งคำถามที่สำคัญมากๆว่า ตกลงแล้วอะไรคือรากเหง้าที่แท้จริงของความขัดแย้งนี้กันแน่ คือถ้าเราอยากจะเข้าใจเปลวไฟที่มันลุกโชนอยู่ตรงหน้าเนี่ย เราก็ต้องมองย้อนกลับไปดูเชื้อไฟ เชื้อไฟที่มันค่อยๆ สั่งสมมาเป็นเวลายาวนาน แล้วเราจะไปหาเชื้อไฟที่ว่านี้ได้จากที่ไหน คำตอบของเรื่องนี้นะครับ บอกเลยว่าอาจจะทำให้หลายคนประหลาดใจ เพราะมันไม่ได้อยู่ในสนามรบ แต่อยู่ในที่ที่เราอาจจะคาดไม่ถึง นั่นก็คือในห้องเรียนครับ มีงานวิจัยทางวิชาการหลายชิ้นเลยนะครับ ที่ชี้ให้เห็นถึงพลังอันมหาศาลที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความขัดแย้งแบบนี้ เขาเรียกสิ่งนี้ว่า วาทกรรมชาตินิยมในแบบเรียนครับ ฟังดูอาจจะยากนิดนึง แต่ถ้าจะพูดให้ง่ายที่สุดเลยนะ มันก็คือกระบวนการที่รัฐใช้การศึกษาประวัติศาสตร์ เพื่อเขียนเรื่องเล่าอย่างเป็นทางการของชาติขึ้นมา เพื่อหล่อหลอมมุมมองที่พลเมืองจะมีต่อประเทศตัวเอง และที่สำคัญคือต่อประเทศเพื่อนบ้านครับ ประเด็นที่น่าสนใจมากๆก็คือ แล้วมันทำงานยังไง คือแบบเรียนประวัติศาสตร์ที่เราเรียนกันในโรงเรียนเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่แค่การรวบรวมข้อเท็จจริงแบบตรงไปตรงมานะ แต่มันคือเครื่องมือทางอุดมการณ์ที่ทรงพลังมาก ๆ ของรัฐเลยครับ มันทำหน้าที่สร้างสิ่งที่เรียกว่า ความทรงจำร่วมกันของคนในชาติทำให้คนที่ไม่เคยเจอหน้ากันเลย รู้สึกว่าเป็นพวกเดียวกัน เป็นส่วนหนึ่งของชุมชนในจินตนาการเดียวกัน และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ มันเป็นตัวกำหนดนิยามว่าใครคือพวกเรา และใครคือพวกเขา ซึ่งบ่อยครั้งเลยครับ ที่การขีดเส้นแบ่งนี้ มันนำไปสู่ความรู้สึกของการเป็นปฏิปักษ์กัน แล้วพอมาดูในกรณีของไทยกับกัมพูชาโดยเฉพาะล่ะครับ มันเป็นยังไง เราลองไปดูเรื่องเล่าของแต่ละชาติที่ถูกสอนกันในโรงเรียนกันเลยดีกว่าครับ ว่ามันแตกต่างกันขนาดไหน ตารางนี้แสดงให้เห็นความแตกต่างได้ชัดเจนมากเลยนะครับ ถ้าเราดูเรื่องเล่าฝั่งไทยเนี่ย แก่นหลักเลยคือการสืบทอดอารยธรรม และการรักษาเอกราช เราจะเน้นย้ำเรื่องประวัติศาสตร์อันยาวนาน การไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของใคร การต่อต้านการรุกราน คือภาพลักษณ์ของชาติที่แข็งแกร่งและมั่นคงมาโดยตลอด ในทางกลับกัน พอเราไปดูเรื่องเล่าของกัมพูชา แก่นเรื่องจะต่างออกไปเลยครับ เขาจะเน้นเรื่องความยิ่งใหญ่ในอดีตของอาณาจักรขอมโบราณ และก็การต่อสู้ดิ้นรนเพื่อฟื้นฟูชาติให้กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง หลังจากผ่านยุคที่เสื่อมถอยและความขัดแย้งมาอย่างยาวนาน เขาจะมองตัวเองเป็นชาติที่ต้องคอยปกป้องอธิปไตยจากเพื่อนบ้านที่ใหญ่กว่าและเข้มแข็งกว่า อยู่เสมอ ทีนี้ประเด็นที่สำคัญที่สุดมันอยู่ตรงนี้แหละครับ คือไอ้เรื่องเล่าทางประวัติศาสตร์ที่มันต่างกันสุดขั้วเนี่ย ซึ่งถูกสอนซ้ำๆย้ำๆกันมานานหลายสิบปี มันส่งผลสะท้อนมาถึงความขัดแย้งที่เราเห็นกันในปัจจุบันได้ยังไง เรามาลองเชื่อมจุดดูกันนะครับ เรื่องเล่าทางประวัติศาสตร์ของไทย ที่เน้นย้ำอยู่เสมอเรื่องการรักษาอธิปไตยจากภัยคุกคามภายนอก เห็นไหมครับว่ามันสะท้อนออกมาโดยตรงเลย ในแถลงการณ์ของกองทัพที่บอกว่าประเทศไทยมีสิทธิ์ในการป้องกันตนเอง เพื่อปกป้องอธิปไตย มันคือตรรกะเดียวกันเป๊ะๆเลยครับ ในทำนองเดียวกันเลยครับ พอเราตัดภาพมาที่ฝั่งกัมพูชา เรื่องเล่าของชาติที่ว่าด้วยการเป็นชาติที่ยิ่งใหญ่ในอดีต แต่ต้องต่อสู้เพื่อรักษาตัวเองจากเพื่อนบ้านที่ใหญ่กว่าและก้าวร้าว เรื่องเล่านี้แหละครับ ที่เป็นเหมือนแว่นตาที่ทำให้ผู้นำของเขามองสถานการณ์ แล้วก็ตีตราประเทศไทยว่าเป็นผู้รุกรานในทันที ซึ่งมันเป็นภาพที่ต่อเนื่องมาจากภัยคุกคามในประวัติศาสตร์ที่พวกเขาเรียนรู้และซึมซับกันมานั่นเอง ทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยนะครับ มันนำเรามาสู่ข้อสรุปที่สำคัญมากๆ และอาจจะทำให้เรามองความขัดแย้งนี้ ไปได้ไกลกว่าแค่เรื่องของเส้นแบ่งพรมแดนครับ สิ่งที่เราได้เห็นกันในวันนี้มันบอกเราว่า ความขัดแย้งชายแดนแบบนี้ จริง ๆ แล้วมันเป็นมากกว่าการต่อสู้กันเรื่องดินแดนนะครับ แต่มันคือการปะทะกันของเรื่องเล่าของสองชาติที่ฝังรากลึกอยู่ในใจคน พูดอีกอย่างก็คือ แต่ละฝ่ายกำลังแสดงไปตามบทบาทที่ถูกเขียนเอาไว้แล้วในหนังสือประวัติศาสตร์ของตัวเอง และทั้งหมดนี้ก็ทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามที่ท้าทายความคิดของเรามาก ๆ เลยครับ การที่เราเข้าใจว่าประวัติศาสตร์ถูกใช้เป็นอาวุธได้อย่างไรเนี่ย มันเป็นเพียงแค่ก้าวแรกเท่านั้น แต่ก้าวต่อไปนั้นยากกว่ามากครับ นั่นก็คือ แล้วเราจะสร้างสันติภาพได้อย่างไร ในเมื่อตัวตนของแต่ละชาติถูกหล่อหลอมขึ้นมาจากอดีตที่ขัดแย้งกัน นี่เป็นคำถามที่สำคัญนะครับ ไม่ใช่แค่สำหรับประเทศไทยกับกัมพูชา แต่สำหรับทุกที่ในโลกเลยที่มีความขัดแย้งในลักษณะนี้เกิดขึ้นครับ